วันที่ 3 ของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ 10 รัฐมนตรีนะคะฝ่ายค้านออกหมัดรัวๆค่ะ ทั้งเรื่องถุงมือยางนะคะ รวมไปถึงเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้ม เรื่องของจะนะนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของงบประมาณกระทรวงศึกษาธิการด้วย เรียกว่าวันนี้มากันครบเลยนะคะ รัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจรัฐมนตรีของกระทรวงมหาดไทยนะคะ มาติดตามรายละเอียดกันจากคุณสรทันเหมพิพัฒน์รายงานสดจากรัฐสภาค่ะ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเข้าสู่ช่วงค่ำนะครับซึ่งทั้งฝ่ายค้านและรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายนั้นต่างก็ชี้แจงกันไปมาอย่างเข้มข้นครับซึ่งคาดว่าการอภิปรายในวันนี้จะเสร็จสิ้นหลังเวลา 24 นาฬิกาครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตลอดทั้งวันได้มีการอภิปรายไปแล้วถึง 3 รัฐมนตรีโดยเริ่มที่กระทรวงพาณิชย์ว่าด้วยประเด็นการจัดซื้อถุงมือยางที่ฝ่ายค้านมองว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนตามด้วยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้มที่นายจิรายุห่วงทรัพย์สสพรรคเพื่อไทยได้อภิปรายนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมโดยมองว่าการบริหารราชการไม่คำนึงถึงความเสียหายของประเทศและเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนผูกขาดเพื่อให้ได้ดำเนินงานในกิจการของรัฐและมีผู้ร่วมหลายรายในการล้มประมูลอย่างมีเงื่อนงำซึ่งมีส่วนที่2นี้ยังไม่มีการก่อสร้างโดยอยู่ในขั้นตอนการให้เอกชนประมูลตามพรบร่วมทุนซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 120,000 ล้านบาท อีกทั้งยังมีการเปลี่ยนข้อเสนอกระทันหันหลังจากที่มีเอกชนรายหนึ่งยื่นคัดค้านการประมูลจากนั้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์คณะกรรมการได้มีการล้มประมูลโดยไม่รอฟังคำพิพากษาของศาลปกครองจึงเกิดคำถามว่านายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมีการรู้เห็นเป็นใจสมคบคิดกันเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนหรือไม่ จากนั้นนายศักดิ์สยามได้ชี้แจงว่าการประมูลสายสีส้มว่าด้วยเหตุผลในการเปลี่ยนเกณฑ์การประเมินรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันตกเนื่องจากปัญหาผลกระทบในโครงการที่ผ่านมาทำให้มีเอกชนรายหนึ่งไปฟ้องต่อศาลปกครองกลางคณะกรรมการคัดเลือกได้พิจารณารอบด้านแล้วว่าถ้าโครงการเสร็จไม่ทันตามแผนจะทำให้ส่วนตะวันออกที่ต้องเปิดนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะระบบเดินรถไฟฟ้าและการหาขบวนรถอยู่ในสัญญาโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกซึ่งการยกเลิกประกาศเชิญชวนและเริ่มการคัดเลือกใหม่จะกำหนดกรอบแนวทางใหม่จะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อระบบราชการไปฟังเสียงของทั้งสองท่านครับ
ปรากฏว่า เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะฮะนี่เพิ่งกุมภาพันธ์นะครับและล้มประมูลไปเมื่อ3 กุมภาพันธ์เมื่อ15 วันก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่นะครับ และผมอยากจะบอกท่านประธานต่อมาครับว่า เขาบอกว่ามีคนเนี่ย ไปดิว เพราะไอ้คนที่ไปประมูล10 ซองเนี่ยทำท่าว่าจะยื่นจริงๆมี2 บริษัท
เพื่อให้เกิดการชัดเจนในการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2563 ที่ได้อนุมัติโครงการไว้เนี่ยกระทรวงคมนาคมนะครับก็ได้มีหนังสือหารือแนวทางการปฏิบัติการ ไปยังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี โดยนะครับได้รับการอธิบายเป็นหนังสือมานะครับว่ามติคณะรัฐมนตรีที่อนุมัติในวันที่ 28 มกราคม ปี 2563 นั้น เป็นการอนุมัติในหลักการโครงการเท่านั้น ส่วนรายละเอียดในการดำเนินงานเป็นหน้าที่และอำนาจของรฟม.และคณะกรรมการคัดเลือกที่จะไปพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป
จากนั้นได้มีการอภิปรายต่อโดยฝ่ายค้านหยิบยกประเด็นที่นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมีผลประโยชน์จากโครงการจะนะจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นโครงการสร้างโรงไฟฟ้ารายใหญ่ที่มีการเปลี่ยนแปลงเมืองพื้นที่3ตำบลที่อาจเป็นการซื้อที่ดินนิคมอย่างผิดกฎหมาย โดยนายประเสริฐขออภัยครับโดยนายประเสริฐพงศ์สรนุวัฒน์สสพรรคก้าวไกลมองว่าขายฝันให้กับคนในพื้นที่ว่าจะมีการลงทุนบนพื้นที่ประมาณ 16,753 ไร่ หากประเมินจากสถานการณ์ปัจจุบันจะเห็นชัดว่าต่างชาติไม่มาลงทุนเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจ นอกจากนี้ยังมีการซื้อขายที่ดินจากสารระบบที่ดินซึ่งมีหลายคนล้วนเป็นเครือญาติใกล้ชิดของนายนิพนธ์ จากนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ชี้แจงในฐานะผู้กำกับการกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์การพัฒนาภาคใต้โดยขอให้แยกแยะเป็นรายโครงการซึ่งการเปลี่ยนสีผังเมืองนั้นก็เกิดจากความต้องการของประชาชนในพื้นที่การลงทุนมีความจำเป็นที่จะต้องมีความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้และการที่ไม่กล่าวมากอาจทำให้เกิดผลกระทบในเรื่องของการลงทุนจากประเทศอื่นรวมถึงกังวลว่าจะลามไปสู่พื้นที่อาทิอื่นขออภัยครับลามไปสู่พื้นที่อื่นอาทิ EEC ด้านนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวถึงกรณีฝ่ายค้านพาดพิงว่ามีความสนิทกับเจ้าหน้าที่ที่ดินจนเอื้อพวกพ้องตามที่ฝ่ายค้านกล่าวหานั้นยืนยันว่าแปลงที่ดินที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบไม่เกี่ยวกับตัวเองและไม่ได้ใช้อำนาจในการออกเอกสารสิทธิ์แต่ได้มีประกาศเอกสารสิทธิ์ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่ง ขณะนี้นะครับการอภิปรายก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับซึ่งขณะนี้เป็นการอภิปรายในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งคาดว่าน่าจะเสร็จในเวลาหลัง 24 นาฬิกาซึ่งพรุ่งนี้ครับคาดว่าน่าจะอภิปรายเสร็จสิ้นหมดครับ
ค่ะขอบคุณคุณสรทันและทีมข่าวการเมืองด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการชี้แจงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอยู่ค่ะ